วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูยุทโธปกรณ์รถทงรถถังของทหารเขมรที่จะมายึดปราสาทตาเหมือนทมของประเทศไทยของคนไทยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่คือรถถังที่เขมรเอามาฝึกซ้อมนะท่านผู้ชมก็ติดโคลนติดหล่มนะท่านผู้ชมนะก็ได้ใช้รถถังด้วยกันนี่แหละครับมาดึงขึ้นนะกว่าจะขึ้นก็ใช้เวลาสามชั่วโมงนะท่านผู้ชมมางานนี้เขมรโชว์ศักยภาพทางด้านรถถังนะท่านผู้ชมทางด้านอาวุธที่จะมายึดปราสาทตาเหมือนทมที่ เผาศาลาตีมุกนะท่านผู้ชมมางานนี้นะครับคนเขมรนะ อึ้งนะครับเมื่อได้เห็นการฝึกของทหารประเทศตนเองนะครับของทหารตนเองนะประชาชนเขมรหัวเราะนะครับ <laughs> ขำนะครับท่านผู้ชมอ่าเมื่อได้เห็นรถถังของ ทหารตัวเองติดหล่มนะขึ้นไม่ได้นะทหารเขมรถึงกับปวดหัวทันทีท่านผู้ชมเมื่อได้เห็นการติดหล่มของรถถังนะกว่าจะขึ้นใช้เวลาสามชั่วโมงนะท่านผู้ชมมาดูเนี่ย โอ้โห จะขึ้นได้โอ้ขึ้นได้แล้วท่านผู้ชมนี่โอ้โหนึกว่าจะไป อูดยูนไปพ่นยุงที่ไหนนะท่านผู้ชมนะถ้าเป็นประเทศไทยก็เรียกว่า พ่นยุงนะท่านผู้ชมเออตามท่อระบายน้ำนะควันก็ควันนะรถถังของเขมร <laughs> โอ้โหใช้น้ำมันอะไรยี่ห้ออะไรนะท่านผู้ชมรถถังคันนี้โอ้โหดึงแล้วเอ้าเอ้าท่านผู้ชม มาดูความแข็งแกร่งนะครับโอ้โห ขนาดดึงยังไม่ขึ้นเลยท่านผู้ชมดูดิ นึกว่าไปเผาป่าท่านผู้ชมนะ ยุงตายหมดแล้วมั้งอยู่ในป่านะท่านผู้ชมสงสัยยุงจะตุยหมดแล้วนะ โอ้โหขนาดใช้รถถังยังดึงไม่ขึ้นเลยท่านผู้ชมดูสิโอ้ อดขำไม่ไหวครับท่านผู้ชมอันนี้เหรอที่เขาเรียกว่าจะมายึดปราสาทตาเหมือนทมของทหารไทยนะครับรถถังเขมรกับรถถังไทยมันอยู่คนละระดับกันนะท่านผู้ชม เนี่ยมาดูทหารเขมรไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับจะเอารถถังขึ้นจากโคลนได้นะ นึกว่าจะเอาไปไถนานะครับท่านผู้ชมแทนควายนะโอ้โห ยุทโธปกรณ์ของเขมรไม่ธรรมดาโอ้โหดึงขึ้นมาได้ท่านผู้ชม หรือสักหน่อยหาซ่อมก่อนโอ้โห นะออกงานไม่ได้แล้วปฏิบัติการต่อไม่ได้แล้วซ่อมซะก่อนนะท่านผู้ชมอ่าเครื่องพังแล้วโอ้โห น่าจะสายพานหลุดนะท่านผู้ชมหม้อน้ำร้อนแน่นอน <laughs> ไม่งั้นก็หม้อน้ำรั่วโอ้โห งัดแล้วเอาเอางัดเข้าไปเออใช้ใช้เท้าเอายันยันยันโอ้โห งานนี้เขมรโชว์อาวุธทางการทหารนะครับนะพี่น้องไทย เห็นนั้นเห็นอะไรไหมพี่น้องไทยเห็นอาวุธเมนไหมอาวุธเมนมีเยอะเลยนะเนี่ยรถถังก็ดีๆทั้งนั้นนะครับมาได้มาจากเวียดนามได้มาจากสภาพโซเวียตนะ เพื่อจะมายึดปราสาทตาเหมือนทมของพี่น้องไทยนะโอ้โหงานนี้รับสภาพบ่ได้เลยท่านผู้ชมโอ้โห ท่อดาดมือกวักอยู่นั่นแหละอ้าวอ้าวอ้าวโอ้โห รถขึ้นมาร้อนๆเอามือไปแปะใส่ท่านผู้ชมนะ เป็นไงล่ะทีนี้โอ้โห ทหารเขมรสุดยอดจริงๆนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมนะ ฝึกแล้วก็ซ่อมซ่อมแล้วก็ฝึกนะเอาออกมาฝึกแล้วก็ซ่อมนะเครื่องก็ทันสมัยมากเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหดูข้างในนะดูข้างในสนิมกินแล้วท่านผู้ชมนะเอาหันหัน อือหือ เป็นทั้งทหารเป็นทั้ง นักซ่อมแปลงอีกนะท่านผู้ชมมาเนี่ยซ่อมรถถังก็เป็นอีกครับแมนโอ้กุญแจเบอร์อะไรนะเนี่ยบางทีหวยออกโอ้โห ก็เจอเบอร์ เบอร์ยี่สิบกว่าละมั้งเนี่ยท่านผู้ชม หันเข้าไปครับหันเข้าไป ได้เห็น การฝึกของทหารเขมรแล้วก็น่าตกใจครับท่านผู้ชมนะ นี่คืออาวุธยุทโธปกรณ์ แสนยานุภาพของทหารเขมรที่จะมายึดปราสาทตาเหมือนทมของประเทศไทยนะครับอ่า ที่คิด นะครับนะจะมาต่อกรกับทหารไทยรถถังไทยนะครับ นะขนาดติดล่มยังจะไม่ขึ้นแล้วท่านผู้ชมนะติดโคลนไม่ขึ้นแล้วเออต้องใช้รถถังด้วยกันมาดึงขนาดสองคันนะรถถังมาดึงยังไม่ขึ้นเลยท่านผู้ชมคิดดูดิ ว่ามันหนักแค่ไหนรถถังเขมรนะครับเออต้องใช้ เครนมายกละมั้งเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โอ้นะ เนี่ยทำอะไรวะเนี่ยโอ้โห อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ของทหารเขมรเนี่ยท่านผู้ชม ไม่น่าล่ะครับหนุ่มเขมรถึงบอกว่าอย่ามาลองดีกับ ทหารเขมรนะอย่ามาลองดีกับอาวุธของเขมรเขมรมีรถถังนะโอ้ตรวจสอบน้ำมันก่อนน้ำมันเหลือไหม ปัจจิโท ถังน้ำมันนะครับท่านผู้ชม สองพัน ลิตร <laughs> โอ้วัดน้ำมันก่อน โอ้ไม่ธรรมดาท่านผู้ชมอืมน้ำมันยังเยอะ สงสัยน้ำมันจะหมดทำไมมันไม่ติดวะเฟินวะ ทำไมมันไม่ติดน้ำมันก็เยอะอยู่อือหืองานนี้ ทหารไทยรับมือยากนะท่านผู้ชมมา รับมือยากนะท่านผู้ชมงานนี้ทหารไทยนะครับรับมือยากนะถ้าเอารถถังอันนี้มาวิ่งนะครับนะมายึดปราสาทตาเหมือนทมของประเทศไทยน่าจะติดโคลนนะทหารไทยน่าจะรับมือยากเพราะว่าอะไรเก็บเศษเหล็กไม่ไหว <laughs> ทหารไทยเก็บเศษเหล็กไม่ไหวครับท่านผู้ชมนะ ที่ทหารเขมรเอามาทิ้งไว้นะเพราะว่าอะไร กระสุนปืนใหญ่นะครับยิงมาจากที่ไกลนะทหารเขมรน่าจะวิ่งหมดนะท่านผู้ชมน่าจะทิ้งรถถังไว้ประมาณนี้แหละนะท่านผู้ชมทหารไทยก็ เจอภารกิจใหญ่นะครับละ เก็บเศษเหล็กของเขมรนะครับ นะ เพราะว่ารถถังเขมรเหล็กมันเยอะนะครับน่าจะน่าจะไปไว้ที่โกดังของเก่าหรือว่าขายของเก่าน่าจะได้เยอะอยู่นะท่านผู้ชมมาเพราะว่าเขมรนะดูข้างในท่านผู้ชมโอ้โห เข้าสนิมหมดแล้ว นะโอ้โห ระบบตั้งแต่ปัจจุบันนะครับนะอดีตถึงปัจจุบัน เขมรเอาออกมาโชว์พร้อมศักยภาพทางด้านอาวุธทางด้านรถถังทางด้านทหารของเขมรนะครับ ไม่เหลือพร้อมจะยึดปราสาทตาเหมือนทมนะครับโอ้โห เนี่ยมาลากอีกแล้วท่านผู้ชมนะ ลากไปซ่อมอีกแล้วโอ้นะ ขึ้นโคลนไม่ได้ลากไปซ่อมอีกแล้วนะหลังจาก พ้นจากโคลนขึ้นมาก็เอาไปซ่อมทันทีเลยอืม ไม่รู้ว่าจะไปพ่นยุงแถวไหนนะโอ้โห นะ ลาก <laughs> ลากแทบจะอยากไม่อยากไปนะท่านผู้ชม <laughs> มาดูท่านผู้ชมโอ้โห จะลากไปไหนเนาะอ้าวอ้าวบุป่าเข้าไปแล้วท่านผู้ชม รถของแท้รถถังของแท้ท่านผู้ชมงานนี้ ทหารไทยรับมือยากกับเขมรแน่นอน <laughs> เขมรออกมาโชว์อาวุธยุทโธปกรณ์ทางด้านรถถังที่ว่าทันสมัยที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบห้า นะครับที่จะมายึดปราสาทตาเหมือนทมที่หนุ่มเขมรบอกว่าจะยึดกรุงเทพภายในสอง วันนะท่านผู้ชมโอ้โหสภาพรถถังแบบนี้จะมายึดกรุงเทพ <laughs> มัน <laughs> พูดมาแล้วก็อยากขำนะท่านผู้ชมโอ้โหลากไปแล้วท่านผู้ชม นี่แหละครับอือ บุป่าผ่านดงผ่านพงไพรมาเยอะท่านผู้ชมนะ งานนี้รถถังคันนี้ผ่านสนามมาเยอะนะครับอืม ลากเข้าไปอืมลากเข้าไปครับท่านผู้ชมลากแล้วก็ไปซ่อม โอ้โห ซ่อมเสร็จก็มาลากใหม่ซ่อมเสร็จก็ มาดึงใหม่ <laughs> นี่แหละครับรถถังที่แข็งแกร่งที่สุดในกัมพูชาหรือว่าแคนโบเดียนะท่านผู้ชม โอ้โห งานนี้ไม่ธรรมดาจริงๆท่านผู้ชมอืม โอ้โห